เคยมีความคิดแบบนี้แวบเข้ามาในหัวไหมครับว่า ทำไมบางที เอ่อคนที่ทำเรื่องไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถึงดูเหมือนชีวิตจะรุ่งเรืองเอาๆในขณะที่บางคนที่พยายามเป็นคนดีแทบตาย กลับต้องเจอแต่เรื่องลำบาก มันเหมือนคำบ่นที่เราได้ยินกันบ่อยๆเลยนะครับว่า ทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถมไป วันนี้เราจะมาเจาะลึกปมนี้กันครับ แต่ว่าจะไม่ได้มองผ่านทฤษฎีปรัชญานะครับ แต่จะผ่านเรื่องเล่าคลาสสิกเรื่องหนึ่งจากอรรถกถาธรรมบท ซึ่งเป็นคัมภีร์ที่ขยายความคำสอนของพระพุทธเจ้า เรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยนะครับ ศูนย์กลางของเรื่องเลยก็คือ มหาเศรษฐีใจบุญท่านหนึ่งในสมัยพุทธกาล
ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี
ใช่ครับ ท่านอนาถปิณฑิกเศรษฐีกับเทวดาตนหนึ่ง ซึ่งเรื่องของสองท่านนี้เลยครับ จะพาเราไปสำรวจแนวคิดที่ว่า เอ๊ะ การทำดีทำชั่วเนี่ย บางทีผลของมันอาจจะยังไม่มาทันที แต่มันจะปรากฏก็ต่อเมื่อถึงเวลาของมันจริง
ใช่เลยค่ะ เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะคุยกันวันนี้ จริงๆ แล้วมันคือการขยายความให้เห็นภาพจากพุทธพจน์ แค่ไม่กี่บรรทัดเองนะคะ ที่ท่านกล่าวถึงหลักการเรื่องเวลาของกรรมไว้น่าสนใจมาก ท่านเปรียบเทียบว่า คนทำบาปเนี่ย มักจะมองว่าสิ่งที่ทำมันดีตลอด เวลาที่ผลร้ายมันยังมาไม่ถึง เหมือนคนกินยาพิษที่เคลือบน้ำตานะคะ ตอนแรกมันก็หวานดีใช่ไหมคะ แต่พอถึงเวลาที่พิษมันออกฤทธิ์ตอนนั้นแหละถึงจะรู้ว่ามันเลวร้ายแค่ไหน ในทางกลับกัน คนทำดีก็อาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ความดีที่ทำไปมันไม่เห็นผลอะไรเลย ตลอดเวลาที่ผลดีมันยังมาไม่ถึง เหมือนการปลูกต้นไม้ใหญ่ที่ต้องใช้เวลานะคะ แต่เมื่อถึงวันที่มันเติบโตให้ร่มเงา ออกดอกออกผล ตอนนั้นแหละถึงจะประจักษ์ว่าสิ่งที่เราทำลงไปมันดีงามจริง ๆ
โอ้โห เปิดมาด้วยคำเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากเลยครับ งั้นเพื่อให้เข้าใจเรื่องนี้อย่างลึกซึ้ง เรามาทำความรู้จักตัวละครเอกของเรากันก่อนดีกว่า เรื่องราวของท่านเศรษฐีคนนี้น่าสนใจมากครับ เพราะมันไม่ได้เริ่มตอนที่ท่านลำบาก แต่เริ่มตอนที่ท่านอยู่จุดสูงสุดของชีวิตเลย เป็นภาพที่สมบูรณ์แบบของคำว่าทำดีได้ดีจริง ๆ ท่านอนาถบิณฑิกะไม่ใช่แค่รวยธรรมดานะครับ แต่เป็นมหาเศรษฐีที่ใจบุญสุดๆ ที่เราเคยได้ยินเรื่องการสร้างวัดเชตวันมหาวิหารถวายพระพุทธเจ้า ท่านใช้เงินไปถึง ห้าสิบสี่ โกติ ถ้าตีเป็นเงินปัจจุบันแบบคร่าวๆ ก็น่าจะราวๆ ห้าร้อยสี่สิบ ล้านบาทได้
เยอะมากนะคะ แล้วที่สำคัญกว่าปริมาณเงินก็คือคุณภาพของการให้ค่ะ ท่านได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้า ให้เป็นเอตทัคคะ
อ๋อ ผู้เป็นเลิศ
ใช่ค่ะ ผู้เป็นพเลิศด้านการถวายทาน ซึ่งตำแหน่งนี้ไม่ได้มาเพราะให้เยอะที่สุดนะคะ แต่เพราะท่านให้ด้วยความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง เหมือนเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการให้เลยก็ว่าได้ ท่านจะรู้ว่าพระเณรรูปไหนต้องการอะไร ขาดเหลืออะไร หรือแม้แต่การจัดโรงทานที่บ้าน ก็ไม่ใช่แค่ให้ให้ไป แต่เป็นอาหารอย่างดีที่ท่านกินเองทุกวัน นี่คือการให้ด้วยความเคารพอย่างแท้จริง
แต่แล้วชีวิตที่ดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบ มันก็มีจุดพลิกผันครับ เหมือนกราฟที่กำลังพุ่งขึ้นสูงสุด แล้วดิ่งลงเหวเลย ท่านยากจนลงอย่างรวดเร็วจากสองเหตุการณ์ใหญ่ ๆ ที่เกิดขึ้นพร้อมๆกัน
ค่ะ เกิดขึ้นพร้อมๆกันเลย
ใช่ครับ พร้อมๆกันเลยหนึ่งคือเงินที่ท่านให้คนอื่นกู้ยืมไปทำธุรกิจ เป็นจำนวนมหาศาลถึง สิบแปด โกติ หรือ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาท เกิดหนี้สูญขึ้นมาดื้อๆ
โอ้โห
สองคือทรัพย์สมบัติของตระกูลอีก สิบแปด โกติที่ตามธรรมเนียมสมัยก่อน เขาจะฝังดินไว้ริมแม่น้ำเพื่อความปลอดภัย กลับถูกน้ำเซาะตลิ่งพัง ทรัพย์สินทั้งหมดจมหายไปในมหาสมุทร ตรงนี้แหละครับที่ผมว่าหลายคนฟังแล้วคงรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมเลย ทำบุญมามหาศาลขนาดนั้นแต่กลับต้องมาเจอเรื่องแบบนี้พร้อมๆกัน มันพอจะมีคำอธิบายในทางธรรมไหมครับว่าทำไมกรรมดีที่ทำอยู่ถึงไม่ช่วยป้องกันเรื่องร้ายๆที่เข้ามาเลย
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ และเป็นสิ่งที่หลายคนสงสัยจริง ๆ แนวคิดในทางพุทธศาสนาจะอธิบายเรื่องนี้ด้วยสิ่งที่เรียกว่า วิบากกรรม หรือผลของกรรมนะคะ มันคล้ายๆกับเรามีบัญชีกรรมอยู่
อือฮึบัญชีกรรม
ใช่ค่ะ การกระทำดีในปัจจุบันก็เหมือนการฝากเงินเข้าไป แต่การที่เรื่องร้ายๆเกิดขึ้น ก็เหมือนมีรายการถอนเงินจากการกระทำในอดีต ไม่ว่าจะในชาตินี้หรือชาติก่อนๆที่มันถึงกำหนดชำระพอดี
อ๋อ
ซึ่งเราควบคุมไม่ได้ว่ารายการถอนนั้นจะมาเมื่อไหร่ กรรมดีที่ทำอยู่มันช่วยได้แน่นอนค่ะ แต่อาจจะในรูปแบบของการทำให้ใจเราเข้มแข็งพอที่จะรับมือกับปัญหาได้ หรือช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบา แต่ไม่ได้การันตีว่าจะลบล้างรายการถอนเงินในอดีตได้ทั้งหมดในทันที มันเป็นเรื่องของจังหวะเวลาที่ซับซ้อนนะคะ
เข้าใจแล้วครับ เหมือนเราทำดีวันนี้เพื่อสร้างเครดิตในอนาคต แต่หนี้เก่าก็ยังต้องชำระอยู่ดี และในภาวะที่ตกต่ำขนาดนั้น ท่านเศรษฐีทำยังไงต่อครับ เลิกทำบุญไปเลยไหม
ไม่เลยค่ะ นี่คือจุดที่น่าทึ่งมากๆ แม้จะยากจนลงจนแทบสิ้นเนื้อประดาตัว อนาถปิณฑิกะก็ยังคงถวายทานทุกวันไม่เคยขาด แต่สิ่งที่ถวายมันเปลี่ยนไปตามสถานะ จากอาหารชั้นเลิศกลายเป็นเพียงข้าวปลายเกวียนกับน้ำส้มพะอูม
ก็คือข้าวหักหักใช่ครับ พูดง่ายๆก็คือข้าวหักกับน้ำข้าวที่ออกรสเปรี้ยวๆ ซึ่งเป็นอาหารของคนจนในสมัยนั้นเลย มีอยู่ครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าเสด็จมาที่บ้าน แล้วก็ตรัสถามท่านตรงๆว่าคฤหบดีท่านยังให้ทานในตระกูลอยู่หรือไม่ ซึ่งท่านเศรษฐีก็ทูลตอบตามตรงอย่างไม่อายเลยว่า ข้าพระองค์ยังให้ทานอยู่แต่ทานที่ถวายไม่ประณีตเหมือนแต่ก่อนแล้วพระเจ้าข้า
และคำตอบของพระพุทธเจ้าในตอนนี้คือหัวใจสำคัญเลยค่ะ พระองค์ตรัสสอนว่าคุณค่าของทานไม่ได้อยู่ที่ราคาของวัตถุ แต่อยู่ที่จิตที่ประณีตของผู้ให้ต่างหาก
อ๋อ อยู่ที่ใจ
ใช่ค่ะ ถ้าใจเรายังคงผ่องใส ยังคงเปี่ยมด้วยความปรารถนาดี ทานนั้นย่อมไม่ชื่อว่าเศร้าหมอง แล้วพระองค์ก็ทรงยกตัวอย่างเปรียบเทียบไปถึงมหาทานของเวลามาพราหมณ์ในอดีตชาติ ซึ่งเป็นการให้ทานที่ยิ่งใหญ่มาก แต่เป็นการให้กับผู้รับที่ไม่มีคุณธรรม ผลบุญที่ได้กลับน้อยกว่าทานที่อนาถาบิณฑิกะถวายแก่พระอริยบุคคล แม้จะเป็นแค่ข้าวหักก็ตาม
ประเด็นเรื่องผู้รับนี่น่าสนใจมากครับ เพราะมันอาจจะขัดกับความรู้สึกของคนสมัยใหม่นิดหน่อย ที่เรามักจะถูกสอนว่า แค่คิดจะให้ก็ดีแล้ว ไม่ต้องไปตัดสินผู้รับ แต่ในมุมนี้กลายเป็นการบอกว่า การเลือกให้แก่คนที่เหมาะสม จะให้ผลลัพธ์ที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงเลย
ถูกต้องค่ะ มันเป็นการมองที่ลึกซึ้งขึ้นไปอีกขั้น เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น เราอาจมองประเภทของทานผ่านจิตวิทยาของผู้ให้ได้นะคะ เรื่องนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในพุทธศาสนา ในทางจิตวิทยาเนี่ย การให้มีหลายระดับ แบบแรกที่เรียกว่าทาสทาน คือการให้ของที่ด้อยกว่าเราใช้ อาจมองได้ว่าเป็นการกำจัดของมากกว่าการสละออก ซึ่งให้ความสุขแก่ผู้ให้น้อยกว่า
อือหือ
แบบที่สอง สหายทาน คือการให้ของที่เสมอกับที่เราใช้ และแบบที่สาม สามีทาน คือการให้ของที่ดีกว่าที่เราใช้ มันคือการสละอย่างแท้จริง ซึ่งงานวิจัยสมัยใหม่ก็ชี้ว่า การให้แบบนี้แหละที่สร้างความสุขและความอิ่มเอมใจให้ผู้ให้ได้มากที่สุด กรณีของเศรษฐีจึงน่าสนใจ เพราะแม้ของจะดูด้อยค่า แต่ในภาวะของท่าน มันคือการสละสิ่งที่ดีที่สุดที่มีอยู่แล้ว อย่างน้อยก็เทียบเท่าสหายทาน เพราะท่านเองก็บริโภคสิ่งเดียวกัน และที่สำคัญที่สุดคือจิตของผู้ให้ที่ยังคงประณีตไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ
ชีวิตที่ดูเหมือนจะดำดิ่งลงเรื่อยๆของท่านเศรษฐี กลับมีจุดเปลี่ยนที่น่าเหลือเชื่อครับ และตัวแปรสำคัญไม่ได้มาจากมนุษย์ด้วยกัน แต่มาจากภพภูมิอื่นที่อยู่ใกล้ตัวท่านกว่าที่คิด นั่นคือมีเทวดาตนหนึ่ง อาศัยอยู่ตรงซุ้มประตูบ้านของท่านเศรษฐีนี่เอง
ตามความเชื่อโบราณ สถานที่ต่างๆ ก็จะมีเทวดาหรือรุกขเทวดาสถิตอยู่ค่ะ ซึ่งเทวดาตนนี้ก็เหมือนได้อาศัยอยู่ในทำเลทองเลยนะคะ เพราะเป็นบ้านของมหาอุบาสกผู้ใกล้ชิดพระพุทธเจ้า
แต่ปรากฏว่าทำเลทองเนี่ยกลับสร้างปัญหาให้เทวดาตนนี้อย่างหนักเลยครับ เพราะทุกครั้งที่พระพุทธเจ้าและคณะพระอรหันต์เสด็จมาที่บ้าน ด้วยรัศมีและบารมีธรรมที่สูงส่งทำให้เทวดาที่สถิตอยู่บนซุ้มประตู ซึ่งเป็นที่สูงต้องแสดงความเคารพโดยการลงจากวิมานของตัวเอง
อ๋อ ต้องลงมา
ใช่ครับ แล้วพอพระองค์เสด็จมาบ่อยๆเข้า เทวดาก็ชักจะรำคาญ เหมือนเราอยู่คอนโดชั้นบน แล้วมีคนที่บารมีสูงกว่ามาเยี่ยมห้องข้างล่างบ่อยๆ จนเราต้องคอยลงลิฟต์ไปยืนรอรับส่งทุกครั้งอะครับ
เป็นเรื่องของลำดับชั้นทางบารมีค่ะ แม้จะเป็นเทวดาแต่เมื่ออยู่ต่อหน้าพระพุทธเจ้าและพระอริยสาวก ก็ต้องแสดงความเคารพโดยการลงมาอยู่ในที่ที่ต่ำกว่า ซึ่งก็คงจะลำบากน่าดู
ทีนี้เทวดาก็เลยหัวหมอครับ คิดหาทางออกให้ตัวเองว่า ทำยังไงดีให้พระพุทธเจ้าไม่มาที่นี่ คำตอบก็คือ ต้องทำให้ต้นเหตุการณ์มาหมดไป นั่นก็คือให้ท่านเศรษฐีเลิกทำบุญซะเลย คืนหนึ่ง เทวดาก็เลยปรากฏกายขึ้นในห้องนอนของเศรษฐี แล้วก็พูดจาหวานล้อมทำทีเป็นหวังดีว่า มหาเศรษฐี ท่านไม่คิดถึงอนาคตบ้างหรือ ทรัพย์สินก็ร่อยหรอลงทุกวัน เพราะมัวแต่บริจาคให้สมณโคดม เลิกให้ทานเกินกำลัง แล้วหันไปทำมาหากิน รวบรวมสมบัติไว้ให้ลูกหลานดีกว่า พอเทวดาพูดแบบนี้ ผมว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของคนทั่วไป คงจะคิดว่า เออจริงด้วย หรืออย่างน้อยก็คงจะเกรงกลัวบารมีเทวดา แต่สิ่งที่ท่านเศรษฐีทำกลับตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง มันเกิดอะไรขึ้นครับทำไมคนธรรมดาถึงกล้าขับไล่เทวดาออกจากบ้านตัวเองได้
เพราะท่านเศรษฐีไม่ใช่คนธรรมดาในแง่ของคุณธรรมค่ะ ท่านอนาถบิณฑิกะเป็นพระโสดาบันแล้ว
อ๋อ ท่านบรรลุธรรมแล้ว
ใช่ค่ะ ถ้าจะอธิบายง่ายๆ คือเป็นผู้ที่บรรลุธรรมขั้นแรก มีความเข้าใจในความจริงอย่างมั่นคง ไม่หวั่นไหวต่อคำพูดที่ไม่ถูกต้องอีกต่อไป เหมือนมีเข็มทิศทางศีลธรรมที่เที่ยงตรงอยู่ข้างในอะค่ะ พอได้ยินคำพูดที่ไม่ถูกต้องของเทวดา ท่านจึงไม่ได้เกรงกลัวเลย แต่กลับตำหนิหนักๆแน่งว่า ท่านพูดจาไม่เข้าท่าเลยนะ ความคิดแบบนี้ไม่สมควรอย่างยิ่ง ท่านไม่คู่ควรที่จะอยู่ในบ้านของข้าพเจ้า จงออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ ว่าแล้วก็ขับไล่เทวดาออกจากบ้านไปเลยค่ะ
โห นี่มันฉากที่คนไล่ผีชัดๆ แต่กลับกันกลายเป็นคนไล่เทวดา
มันคือการพลิกพลวัตทางอำนาจที่น่าสนใจมากค่ะ ปกติเราจะเห็นภาพมนุษย์อ้อนวอนเทวดาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แต่ในกรณีนี้มนุษย์ผู้มีปัญญาและคุณธรรมที่มั่นคง สามารถมีอำนาจเหนือเทวดาที่ยังมีความเห็นผิด หรือที่เรียกว่ามิจฉาทิฏฐิได้ มันแสดงให้เห็นว่าคุณธรรมและความถูกต้องนั้น มีอำนาจเหนือกว่าภพภูมิหรือสถานะการเป็นทิพย์ค่ะ
ก็ยังมีเทวดาที่โดนไล่ออกมาเป็นยังไงต่อครับ กลายเป็นเทวดาจรจัดเลยใช่ไหม
ประมาณนั้นเลยครับ กลายเป็นเทวดาไร้ที่อยู่ จะไปหาที่สถิตใหม่ที่ไหนก็ไม่มีที่ว่าง ก็เลยต้องไปขอความช่วยเหลือ ซึ่งก็น่าสนใจว่าท่านต้องไต่เต้าไปตามลำดับชั้นการปกครองของเทพเลย เริ่มจากไปหาเทพรักษ์ประจำเมือง ท่านก็บอกว่าไม่ไหวไหว เรื่องนี้ใหญ่เกินตัว ข้าพเจ้าไม่กล้า จากนั้นก็เลยต้อง escalate เรื่องขึ้นไปหาท้าวมหาราชทั้งสี่ซึ่งเป็นผู้ดูแลสวรรค์ชั้นที่หนึ่ง
ก็ยังไม่มีใครช่วย
ไม่มีใครกล้าไปพูดกับเศรษฐีให้โดยตรงอีก สุดท้ายก็ต้องขึ้นไปถึงท้าวสักกะเทวราช หรือพระอินทร์บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์
แม้แต่พระอินทร์เองก็ยังไม่กล้าที่จะไปเผชิญหน้ากับเศรษฐีโดยตรงนะคะ เพราะท่านเศรษฐีเป็นอริยบุคคล การไปขัดใจท่านถือเป็นเรื่องใหญ่ แต่พระอินทร์ก็ทรงมีปัญญา ท่านวางแผนการไถ่โทษให้ โดยแนะนำให้เทวดาตนนั้นต้องเป็นผู้แก้ไขปัญหาที่ตัวเองสร้างขึ้นมาเอง โดยให้แปลงกายเป็นเสมียนของเศรษฐี แล้วใช้ฤทธิ์ของตนไปจัดการ สาม เรื่องคือ หนึ่ง ไปทวงหนี้ สิบแปด โกฏิที่คนยืมไปให้กลับคืนมา สอง ไปนำสมบัติอีก สิบแปด โกฏิที่จมทะเลไปกลับขึ้นมา และ สาม ไปรวบรวมทรัพย์ที่ไม่มีเจ้าของอีก สิบแปด โกฏิรวมทั้งหมด ห้าสิบสี่ โกฏิมาเติมให้เต็มห้องคลังของเศรษฐีเหมือนเดิม
เป็นแผนการไถ่โทษที่ต้องใช้แรงน่าดูเลยนะครับ แล้วผลเป็นยังไงครับ สำเร็จลุล่วงด้วยดีครับ พอคลังสมบัติกลับมาเต็มเหมือนเดิม เทวดาก็กลับมาหาเศรษฐีอีกครั้งในตอนกลางคืน คราวนี้มาด้วยความนอบน้อมเต็มที่ ยอมรับผิดอย่างจริงใจว่าตนเป็นเทวดาอันธพาล ได้กล่าววาจาที่ไม่สมควรและขอขมาโทษ แต่ความสุขุมของท่านเศรษฐียังไม่จบแค่นั้นครับ แทนที่จะบอกว่า โอเค ไม่เป็นไร ฉันให้อภัย ท่านกลับบอกเทวดาว่า เรื่องนี้ท่านไม่ได้ทำผิดต่อเราผู้เดียว แต่ท่านมีเจตนาขัดขวางการทำบุญในพระพุทธศาสนาด้วย ดังนั้นจงไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าพร้อมกับเราเถิด
ท่านเศรษฐีมองการไกลมากค่ะ ท่านไม่ได้มองว่านี่เป็นเรื่องส่วนตัวระหว่างท่านกับเทวดา แต่เป็นเรื่องที่กระทบต่อภาพรวมของพระศาสนา
อ๋อ
ใช่ค่ะ การกระทำของเทวดามีเจตนาจะขัดขวางการทำบุญของอุบาสกคนสำคัญ ดังนั้นจึงต้องไปขอขมาต่อพระพุทธเจ้าด้วย ซึ่งเมื่อไปถึงพระพุทธเจ้าก็ทรงประทานอภัยให้ เมื่อนั้นเศรษฐีจึงให้อภัยตาม และณจุดนั้นเอง พระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสพุทธพจน์ที่เป็นหัวใจของเรื่องนี้อีกครั้ง เพื่อสรุปเหตุการณ์ทั้งหมดให้เป็นธรรมะ และผลลัพธ์สุดท้ายที่น่าอัศจรรย์ก็คือ เทวดาตนนั้นได้ฟังธรรมะจากพระองค์ และได้บรรลุเป็นพระโสดาบันในที่สุดค่ะ
โหยจากเทวดาอันธพาลกลายเป็นเทวดาอริยบุคคลไปเลย งั้นเราย้อนกลับมาที่ประเด็นหลักที่เปิดไว้ตอนต้นกันครับ พุทธพจน์ที่ว่า คนทำบาปย่อมเห็นบาปว่าดี ตลอดกาลที่บาปยังไม่ให้ผล มันเชื่อมโยงกับเรื่องราวของเทวดาตนนี้ได้ชัดเจนเลยสินะครับ
ชัดเจนมากค่ะ ในตอนแรกเทวดาตนนั้นเห็นว่า ความคิดที่จะยุยงให้เศรษฐีเลิกทำทาน เป็นความคิดที่ดี เป็นทางแก้ปัญหาความเดือดร้อนของตัวเอง จนกระทั่งได้รับผลของการกระทำนั้น คือการถูกขับไล่จนไร้ที่อยู่ ต้องเดือดร้อนลำบากไปขอความช่วยเหลือจากใครต่อใคร ตอนนั้นล่ะค่ะ ที่เขาได้สำนึกว่าสิ่งที่ตนคิดและทำนั้นมันผิด มันเป็นบาป
นั่นคือตอนที่บาปให้ผล
ใช่ค่ะ นี่คือช่วงเวลาที่บาปให้ผล แล้วเขาจึงเห็นบาปว่าชั่ว ซึ่งมันก็สอดคล้องกับอีกฝั่งหนึ่ง คือฝั่งของเศรษฐีที่ท่านทำดีมาตลอด และอาจจะเจอช่วงที่ลำบาก เหมือนผลดีมันยังไม่มาถึง แต่ท่านก็ไม่เคยหยุดทำความดี และสุดท้ายเมื่อถึงเวลาผลแห่งความดีนั้นก็ปรากฏออกมาอย่างยิ่งใหญ่กว่าเดิมอีก
แล้วสำหรับคนในยุคปัจจุบันล่ะครับ เราจะเอาบทเรียนเรื่องนี้มาปรับใช้กับชีวิตที่เห็นคนทำไม่ดีแต่ยังรุ่งเรือง หรือคนทำดีแต่ยังลำบากได้ยังไงบ้าง
ดิฉันว่าเราอาจจะใช้คำเปรียบเทียบเรื่องบัญชีกรรม หรือกองทุนความน่าเชื่อถือได้นะคะ คนที่ทำไม่ดีในปัจจุบัน แต่ยังคงมีความสุขสบายอยู่ อาจเป็นเพราะว่าเขากำลังถอนเงินจากบัญชีกรรมดีในอดีตที่เคยฝากไว้ออกมาใช้จนเกือบหมด
อืม
แต่ถ้าเขาไม่ฝากเพิ่มเลย สุดท้ายบัญชีก็ต้องติดลบแน่นอน ในทางกลับกัน คนทำดีที่ยังลำบาก ก็อาจเป็นเพราะเขากำลังชำระหนี้กรรมเก่าอยู่ แต่ทุกความดีที่ทำในปัจจุบันคือการฝากเงินเข้าบัญชีอย่างต่อเนื่อง ซึ่งวันหนึ่งมันจะออกดอกออกผลแน่นอนค่ะ
แล้วเราควรจะวางใจกับเรื่องนี้ยังไงดีครับ ในเมื่อเราไม่รู้เลยว่ายอดเงินในบัญชีหรือยอดหนี้ของเรามีเท่าไหร่
ข้อคิดที่สำคัญที่สุดคือ ไม่ควรท้อแท้กับหนี้เก่า หรือหลงระเริงกับเงินเก่าค่ะ แต่ควรให้ความสำคัญกับธุรกรรมใหม่ คือการกระทำในปัจจุบัน
โฟกัสที่ปัจจุบัน
ใช่ค่ะ เพราะสิ่งนี้คือตัวกำหนดอนาคตของเราอย่างแท้จริง และอาจจะต้องมองให้ลึกลงไปอีกว่า ผลของความดีที่แท้จริง อาจไม่ใช่รางวัลภายนอกที่รอคอยในอนาคต แต่คือสภาวะใจที่ดี ความสุข ความสงบ ความผ่องใส ที่มันเกิดขึ้นทันทีในขณะที่เราลงมือทำความดีนั้น เหมือนตอนที่เศรษฐีถวายข้าวหักด้วยจิตที่ประณีต แม้วัตถุจะด้อยค่า แต่ใจของท่านก็เปี่ยมด้วยความสุขและกุศลในขณะนั้นแล้ว นั่นต่างหากคือผลกำไรที่เกิดขึ้นทันทีค่ะ
เป็นข้อสรุปที่ทรงพลังมากครับ มันเปลี่ยนมุมมองจากการรอคอยผลลัพธ์ในอนาคต มาการรับรู้คุณค่าในปัจจุบันขณะเลย
ธรรม ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตของเทวดาตนนั้นไปตลอดกาลจึงอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้เราได้ขบคิดกันค่ะว่า เวลาที่มีคนทำผิดต่อเรา โดยสัญชาตญาณแล้วเป้าหมายแรกของเราอาจจะเป็นการได้รับการขอโทษ หรือการชดใช้คืนเท่านั้น แต่เรื่องราวนี้ได้เสนอความเป็นไปได้อีกระดับหนึ่ง คือเราจะสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น ทั้งต่อตัวเราและต่อผู้ที่กระทำผิดเหมือนดั่งที่อนาถบิณฑิกะเศรษฐีได้ทำไว้ได้หรือไม่ บางทีการให้อภัยอาจไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้งกว่าที่เราเคยคาดคิดก็เป็นได้ค่ะ